ช่วยด้วยครับ มาทำบ้านผมทำไม แล้วมีอะไร นี่ครับมาดึกดึกดื่นๆครับช่วยด้วยครับ
ประมาณเที่ยงคืนครับ มีคนมาเคาะบ้าน คือผมนอนดูทีวีอยู่แล้วก็มาเคาะบ้าน พอผมเปิดผ้าม่านไปเขาก็บอกว่าให้เปิดประตู ผมไม่คุ้นหน้าเขาแต่พอจำได้ว่าเขาเป็นคนข้างบ้านอะไรแบบเนี้ยผมก็บอกว่ามีอะไร ผมไม่เปิดเพราะผมไม่รู้ว่าพี่มาจุดประสงค์อะไร สักพักเขาก็เริ่มรุนแรงครับ จะเปิดไม่เปิดประมาณนี้ครับเขาก็เริ่มเขย่าประตูดังขึ้นดังขึ้น และทีนี้ผมก็ไม่เปิดยืนยันว่าไม่เปิดครับแล้วเขาก็กลับไป
ครับ
ครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีมาอีก ทั้งหมดนี้มันจะมีมาประมาณ4รอบนะครับที่เขาเดินเข้ามาในภาย ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับประมาณเที่ยงคืนถึงตีสอง ใช่ครับรอบที่2เขาก็มาเหมือนเดิมเลยครับมาเคาะให้เปิดถามว่าผมอยู่กับใครแล้วเขาก็ ผมเปิดผ้าม่านเขาก็ชำเลืองมองมาในบ้านครับว่าในบ้านมีใครหรือเปล่าเพราะจุดประสงค์คือเขาตามหาแฟนเขา เขาเข้าใจว่าแฟนเขามาหลบที่นี่อะไรประมาณนี้ครับซึ่ง
อืม
มันไม่จริงครับคือผมอยู่คนเดียวแล้วแฟนผมก็ กลับต่างจังหวัดใช่ครับแล้วรอบที่2มานี้ผมก็ไม่เปิดอยู่ดีครับเขาก็เริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนรอบที่3มาพร้อมไขควงครับ
ครับ
ไขควงนี้ก็คือตอนแรกมางัดเฉยๆพยายามจะงัดจะงัดจะงัดให้มันเปิดครับผมเปิดผ้าม่านมาปุ๊บครั้งที่3เนี่ยนะครับที่ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
ครับ
ใช่ครับคือไขควงยังอยู่ในมือเขา สักพักคือผมไม่เปิดเขาก็เอาไขควงทิ่ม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 แล้วก็ดึงตูอีกนิดเดียวจะหลุดแล้วครับ ทีนี้ผมถ่ายคลิปปุ๊บเขาเห็นผมถ่ายคลิปเขา กระโดดข้ามกลับไปบ้านเขาเหมือนเดิม ใช่ครับ
บ้านอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันเลยครับอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วสักพักผมก็ รู้แล้วว่าเขาไม่จบแล้วครับเขาก็เวียนไปด้านหลังด้านหลังมันจะแบบ กำแพงมันจะสูงแต่มันจะโผล่ได้นิดนึงครับ แต่เขาก็ไม่ได้ข้ามมาสักพักรอบที่4เขามาพร้อม ท่อเหล็กครับ อันใหญ่อันยาว
ครับ
ขู่ว่าจะตีกระจกให้แตกเพราะมันเป็นแค่กระจกผมไม่ได้มีเหล็กกั้นอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
คือแล้วทีนี้ผมบอกว่าผมไม่เปิดเขาก็จะตีจะตีจะตีอย่างเดียวแต่เขาไม่ตีครับในจังหวะนั้นน่ะ ประตูครับมันเหลือนิดเดียวแล้วครับที่จะหลุด เขาพยายามเขย่าแล้วทีนี้ เขามองไปเห็น หน้าต่างข้างบ้านพี่บ้านผมจะมีประตูตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างเป็นห้องตรงนู้น
ครับ
เขาเห็นตรงนู้นเพราะตรงนี้เขาเริ่มดึงไม่ไหวแล้วครับเขาก็เลยไปตรงหน้าต่าง เขาดึงประมาณ2 ทีหน้าต่างหลุดครับ ใช่พอหลุดปุ๊บผมก็ยืนตรงประตูผมพยายามมองเขาอยู่
เขาได้เข้าไหมครับ
เข้าครับเขาแล้วก็ ผมอาศัยจังหวะที่ผมยืนมองเขาแล้วเขาเดินข้ามเข้าหน้าต่างห้องผมไป ผมใช้จังหวะที่เขาเข้ามาในห้องผมแล้วในบ้านแล้วครับผมก็เริ่มรีบเปิดประตูแล้ววิ่งกระโดดข้ามรั้วออกไปฝั่งนู้นแล้วก็ตะโกนให้
คนช่วย
คนในหมู่บ้านออกมาครับหลายคนก็ออกมาช่วยกันแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาครับ
ครับ
คนละแวกนี้ก็รู้จักคนหรือเปล่า
รู้จักครับแต่บ้านเขาจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครเขาบอกแบบนี้ครับเพราะผมเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ1 เดือน
แต่คืนนั้นเขาปฏิกิริยาท่าทางเขาอยู่ในอาการยังไงบ้างมึนเมาอะไรไหม
พูดไม่รู้เรื่องครับพูดไม่รู้เรื่องมากกว่าไม่ได้ดูเหมือนมึนเมาอะไรผมขอร้องเขานะครับบอกว่ามีอะไรค่อยๆคุยกันเพราะผมไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเลยผมถามว่าผมทำอะไรให้หรือเปล่าไม่พอใจหรือเปล่าเขาก็ไม่พูดเขาพูดอยู่คำเดียวคือเปิดประตูครับ ใช่
หลังจากที่เขา โดนจับไปแล้วครับหลังจากนั้นเราได้มีการคุยอะไรกันไหม
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับไม่ได้คุยกันอะไรกันเลยครับ
เขาจับไปเมื่อไหร่แล้วพี่
คืนนั้นเลยครับ ใช่จับไปคืนนั้นเลยตำรวจ
เบื้องต้นนะครับตำรวจเจออะไรในตัวเขามั้ง เมาไหมหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามีสารเสพติดครับ
อืม
ตรวจปัสสาวะอะไรเรียบร้อยมีสารเสพติดแล้วก็ ลงบันทึกอะไรเรียบร้อยแล้วว่ามีสารเสพติดครับ
ครับแล้วปกติอะบ้านพี่เขาอยู่กันกี่คนนะครับ
อันนี้ไม่ทราบครับน่าจะอยู่ผมเคยเห็นเขาอยู่กับแฟนนะครับแต่บางครั้งก็เห็นเขาอยู่คนเดียวเขาจะเก็บตัวครับเขาพยายามจะอยู่คนเดียวไม่เคยสุงสิง
ครับ อืม
ไม่มีลูกมีเมีย
ผมเคยสวัสดีเขาอยู่ครั้งสองครั้งครับ
ไม่มีลูกไม่มีเด็ก
ลูกน่าจะมีนะครับแต่ผมไม่เคยเห็น
อ่า ตอนเนี้ยพี่แจ้งข้อหากี่ข้อหาครับ
อันนี้ผมไม่มั่นใจครับคือเป็นหน้าที่ของตำรวจหมดเลยครับเพราะตำรวจก็ ทุกข้อหาครับที่เขาเข้าข่ายครับเอาหมดทุกข้อหาเลยครับ
อ๋อแต่ว่าเรายังไม่ได้แจ้ง เราลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆใช่ไหม
ลงไว้แล้วคือตำรวจตอนนี้ตำรวจกำลังจัดการให้อยู่ครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องไปคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อเรื่องข้อหานี่ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมครับว่าข้อหาอะไรมั่ง
ใช่ครับน่าจะหรือว่าผมยังไม่ได้รับ
ข้อหาบุกรุกไหม
น่าจะบุกรุกแหละครับเพราะมันกลางคืนด้วยครับ
ครับ
ครับแล้วผมก็ยืนยันว่าผม เอาเรื่องถึงที่สุดครับ
ครับ
อย่างนี้ผมไม่ปลอดภัยครับไม่รู้ความปลอดภัยผมอยู่ที่ไหนผมไม่เคยไปทะเลาะกับเขาไม่เคยคุยกันไม่เคยไปว่าเขาแต่อยู่ๆเขามาทำแบบนี้ผมไม่โอเคครับ